ถ้าพร้อมแล้วเชิญ
แม่ถามเรื่องดราม่าได้ใช่ไหมคะ
อะไรนะ
ขออนุญาตถามเรื่องดราม่านิดนึง
อาเชิญเลยค่ะ อะไรเอ่ย
พอดีมีเกี่ยวกับเรื่อง
มีประเด็นค่ะ
ทาง
Organize อะค่ะ
ทีม organize ทีมทำ production
Organize พีเอ็ม Center
ค่ะทำไมคะ
มี
ที่มี
มีการเปลี่ยนมือค่ะเขาเลยแบบว่าเออ
มีการเปลี่ยนมือจากอีกเวย์ หนึ่งมาเป็นอีก เวย์ มาเป็น เวย์นี้
มาทำมาทำให้เวนี้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวซี
ค่ะ
อี โอ เจ้าของเขาจะมาหาแม่
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมาอีกสองวันเนี่ยแหละเขาโทรเข้ามาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
จริงๆ คือเคยทำงานร่วมกัน
ค่ะ
ก็คือคุณบีอริยะพนมยงค์นะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่คุณบีอยู่ที่เดิมที่ช่องสาม
ค่ะ
ก็ก็โทรมาจริง ๆ ก็รู้จักกันเคยเดินทางกันไปต่างประเทศหลาย ๆ ครั้ง แล้วก็ไปถ่ายละครกันอยู่แล้ว ก็โทรศัพท์มา ก็ขอโทษขอโพยเราอะว่าไม่อยากให้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ซึ่งจริง ๆ เราไม่ได้มองเป็นเรื่องเลยนะ
ค่ะ
ว่าเราก็มารู้ตอนที่เขาโทรมาโทรมาเรื่องอะไรครับคุณบีเขาเล่าให้เราฟังเราก็อ๋อแล้วคะโอเคขอบคุณค่ะมาเมื่อไหร่คะก็เดี๋ยวมาสัปดาห์นี้ก็มาเจอกันก็วางแค่เท่านั้นเองไม่มีอะไรเลย
อืม
แล้วแล้วอย่างการ
ก็คือทางทาง
การได้มาของ
ทีมนี้
Organize ครั้งนี้ทีมเนี้ยค่ะ ที่คุณแอนได้มายังไงพอ พอ ค่ะ
อ๋อเป็นทีมงานกรรมการผู้จัดการของบริษัทหา
ค่ะ
แม่มีพนักงานเรียกได้ว่าทั้งผู้บริหารด้วยประมาณเกือบพันคนนะเพราะเรามีสิบห้าบริษัทใช่ไหมคะน้ำไม่ถึงมือเราหรอก
ค่ะ
พอเราเราเห็นอีกทีหนึ่งก็คือว่าคุณบีก็โทรมาแล้ว
อา ค่ะ
นะคะ แล้วก็ด้วยความเป็น gentleman ของเขาเขาก็โทรศัพท์มานะว่าไม่อยากให้เกิดเรื่องอะไร แล้วก็ถามเรื่องอะไรคะ
เออ
ไม่แน่ใจ แล้วก็ฝากเบอร์วางไว้อะวันกว่าถึงจะได้โทรกลับนะ
ค่ะ
ถามเลขาบอกว่าถามกลับนิดนึงว่ามีเรื่องอะไรไหมคะ ถ้าถ้าไม่ได้สำคัญใช่ว่าจะมาสวัสดีปีใหม่ต้องรอปีหน้า ก็บอกสำคัญทำมีเรื่องเออแล้วก็รับโทรศัพท์เราก็เพิ่งรู้จักเขา
ค่ะ
จริง ๆ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรสำหรับเราเลยเขาก็หา
เนาะ
vendor กัน แล้วก็ vendor ก็โทรศัพท์มาคุย ว่าก็ไม่อยากให้มันมีเรื่องวิวาทอะไรกัน แล้วก็บอกก็ไม่ได้มีประเด็นอะ
แสดงว่าคุณบีระยะได้เล่าทุกอย่างให้พี่แอนฟังหมดแล้ว
เล่าในระดับหนึ่ง
ค่ะ
ว่าว่าเขาก็เคยรับใช้ที่หนึ่งแล้วคือวันนี้เขามารับใช้ตรงจุดนี้เขาก็ยินดีที่เขาได้รับเกียรติจากเรา
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าก็เป็นทีมงานเรานั่นแหละนะคะ กรรมการผู้จัดการเราแล้วก็คือผู้บริหารเราก็จัดสรรมาน่ะนะคะ คุณบีก็มีความสามารถอยู่แล้วจากทางทีมงานทุกคนนะคะ
แล้ว
ก็ก็ขอบคุณค่ะที่มาร่วมงานกันก็จบแค่นั้นพูดสั้นๆ
แสดงว่า
แต่เขาจะมาสวัสดีโดยการเอาเอ่อของขวัญมาเส้นไหว้มั้งสวัสดีปีใหม่ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คงนั่งคุยกันระยะยาวว่าทำอะไรกันได้อีก ก็คงถามก่อนว่าเขาทำอะไรบ้างอ่ะ ยังไม่รู้จักบริษัทเขาเลยพูดตรงๆว่าเขาทำอะไรแต่ก็รู้สึกเขาอยู่ในมหาชนเหมือนกันนะ
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าฟังไม่ผิดนะคะ
ค่ะ
พี่แอนมีโอกาสได้เห็นอีกอีกอีกฝ่ายหนึ่งเขาเหมือนออกมาโพสต์ข้อความไหมคะ
โพสต์
ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
ที่แบบว่า
เชิงแบบว่าโดนดึงทีมมา
ว่าเหมือนแบบโดนช้อน
โดนช้อนทีมมา
โดนช้อนทีมไป อะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่ทำร่วมงานมาเป็นสิบ
ไม่รู้เลยค่ะ
ปีแล้ว แต่ว่าโดนอีกเวทีหนึ่งช้อนไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่
อยู่ในจักรวาลเลยไม่รู้ว่าโลกเกิดอะไรขึ้น
โอ้
จริง
<laughs>
ครับ
โทรไปจริงๆกังวลใจไหมคะแบบเออมันจะแบบ
เป็นวิวาทอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนวิวาทไม่จบอะไรอย่างเงี้ยแม
ไม่มีอะไร
มันแบบว่าแบบ
่
เรื่องไม่เป็นเรื่อง
สงครามยังไม่จบเลยแม่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะ
ค่ะ
ไม่เป็นเรื่อง ไม่เป็นเรื่อง มันไม่เห็นมีอะไร ใช่ไหมคะ
เออ ค่ะ
Force for Good วันนี้มงกุฎของเราคืออะไรคะ เปลี่ยนแรงกดดันให้กลายเป็นแรงผลักดัน
อืม
ใช่ไหมคะ จะมีคลื่นฝนลมทะเลอะไรมาฉุดอะไรก็แล้วแต่เพชรก็ยังเป็นเพชรค่ะ
จะมีงู จะมีงูพิษด้วย
แต่จริง
<laughs> อยู่ด้านล่างสุดเขาคิดขึ้นมาได้เนอะเออ อะไรก็แล้วแต่อาจจะ
ค่ะ
เป็นอุปสรรคของชีวิตน่ะ เล็กๆน้อยๆมากระทบกระทั่งก็ผ่านพ้นได้น่ะ
ค่ะ
จริงๆพี่แอนไม่
แล้วเราก็เป็นเพชรอยู่ข้างบนได้ที่สุดค่ะ
แสดงว่าเราไม่ติดใช่ไหมคะว่าเขาเคยทำให้อีกเวทีนึงแล้วมาทำให้เวทีเรา
ไม่ได้ติดอะไรแล้วเขาก็พูดจาเขาพูดสั้นๆนะเขาบอกเขาเป็นสุภาพบุรุษพอที่ที่เขาจะรู้ว่าควรต้องปฏิบัติอย่างไร
อืม
เออ
แล้วเขาก็ชื่นชมในตัวเรา
อืม
ชื่นชมงานของบริษัท แล้วเราเคยทำงานด้วยกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ก็เคยถ่ายละครด้วยกันอยู่แล้วเพราะคุณหมีก็เป็นผู้บริหารช่องสามแต่ก่อน
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็มาดูแลบริษัทนี้ เพราะฉะนั้นเราก็เห็นฝีมือกันอยู่
อืม
ก็ก็ฟังก็ได้แต่ข่ายอย่างเดียวเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็รีบไปประชุมต่อ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันนะคะ วางสายเท่านี้เราจบแล้วไม่มีอะไรเลยค่ะ
อืม อืมอ่ะคุณแม่ค่ะปีนี้ฉายามา
แม่เห็นแม่เห็น ฉายา
ฉายา
แล้วเป็นฉายาคุณแม่กับขออนุญาตพี่ณวัฒน์ค่ะ
ใช่ค่ะ
พี่ณวัฒน์
เป็น
เอ่อ
คู่คู่กัดสะเทือนมง
สะสะเทือนมง
เออ
ฉายาฉายา
แฟนๆมหาชนโหวตให้ค่ะแม่
ฉายาคนบันเทิง
ยังไงดีคะ
ฉายา
ปีนี้ค่ะ
จะมีไป
คนบันเทิงปี
แม่
ทำไมอ่ะ
นี้ พี่แอนเข้ารอบ
เป็นเป็นสีสันค่ะแม่แม่เข้ารอบค่ะ แม่เข้ารอบ
แม่เข้ารอบ top สิบ
เทนค่ะ
top สิบค่ะ
นะคะ
เออ
คู่กับพี่ณวัฒน์เลยค่ะ
สวยขึ้นไหมคะแม่
มันไม่ใช่เวทีไทยเนาะ
อืม
มันเป็นเวทีระดับโลกมันเป็นจักรวาล
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องคุย on behalf ของ เจ็ดสิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา ฉะนั้นเรา ไม่ได้มองเรื่องเล็กๆอะไรหรอก นะคะ ก็สนุกดีอ่ะ มีมีดราม่าให้สื่อมวลชนได้เล่น
อืม
เออ
แต่เอาเข้าจริงๆแล้วในความชีวิตจริงๆเลยคือบริหารงาน โฟกัสของตัวเองให้ประสบความสำเร็จเถอะค่ะ
แม่
ทำของตัวเองให้ดี ผลักดันตัวเองให้สำเร็จ โดยการทำในสิ่งที่ดีให้กับโลกให้กับสังคม เขาเห็นผลงานเราเอง
อืม
เพราะฉะนั้น จะพูดจะเมาส์อะไรสนุกสนานก็ ก็เป็น entertainment อย่างหนึ่งเนาะ
เออ
ก็ทำไปเถอะ ไม่เป็นไรหรอก เราเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณมีความสุข
ค่ะ
แต่จริงๆ
อยาก
ฉายาฉายา
ด้วยด้วยด้วย
อยากฝากอะไรถึง
ปีนี้
ฉายา
ฉายานี้ไหมคะ
ฉายาปีนี้คิดคิดไหมคะแม่ว่าปีจะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฉายาอะไรนะลูก
ฉายาดารา
คู่กัดสะเทือนมง
กับสะเทือนมง
คู่กัดสะเทือนมง รู้สึกยังไงบ้างคะแม่กับฉายานี้
มันเป็นฉายาของวงการบันเทิงอะค่ะเขาตั้งให้
ขำดีอ่ะ
ภาพมาแล้วภาพมาแล้ว
ภาพมาแล้วค่ะแม่
อ๋อเหรอคะ
อยากอยากจะบอกอะไรถึงประชาชนที่เขาเสพฉายานี้อยู่ไหมคะ
เทพฉายาเพราะว่าก็มีหลายหลายหลายคนบันเทิงค่ะแม่ก็หนึ่งในนั้นก็มีคู่ของ
ค่ะ
คุณแอนจักรพงศ์แล้วก็พี่ณวัฒน์ด้วยค่ะ
นี่นะวะ
อ๋อ <laughs> เหรอ
อืม
คือจริงๆมันทำให้คนมองได้ว่าแบบ มี
ความบันเทิงเกิดขึ้นจาก
อืม
บานอ่ะฮะมีความบันเทิงแล้วก็ตีกันด้วยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
คู่เรา
อ๋อ
แอน
จะทำอะไรทำเลย
อืม
อยู่เฉยๆ ของเราอยู่บอกแล้วเราอยู่ในจักรวาลเราไม่รู้ว่าบนโลกเกิดอะไรขึ้น
เอ
เป็นความบันเทิงของทุกคนก็ทำแต่ค่ะเพราะในความเป็นจริงเราอยู่ของเราสวยๆแล้วเราก็ทำงานของเราด้วยคุณภาพนะคะ
เออ ไม่ติดใช่ไหมครับ
คู่แข่งมันคงต้องมี หรือเราไม่ได้มองว่าใครเป็นคู่แข่งเลยนะในชีวิตจริงๆ นอกจากตัวเราเอง เราคือตัวตนเราเองที่เราต้องแข่งกับตัวเรา ข้ามจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งบอกพอล่าบอกเอมี่อยู่เสมอบอกว่า พอเรามาอยู่กับฉันเนี่ย แข่งขันกับตัวเอง ยี่สิบ กว่าปีอยู่ตั้งแต่รุ่น President คือประธานาธิบดีทรัมป์แล้วก็มาอยู่กับ Endeavor ไอ เอ็ม จี พอเรามาอยู่กับฉันเนี่ย เธอสังเกตว่าฉันเป็นคนทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะตลอดแบบทำงานบ้ามาก เพราะฉะนั้นเนี่ยแข่งกับตัวเอง และที่สำคัญคือคนทั่วโลกก็เขาก็นับถือศรัทธา เจ็ดสิบเอ็ด ปีของเราอยู่แล้ว ฉะนั้นทำตัวเองให้ดีจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง ไป the best version ให้ได้ แล้วทำยังไงเพื่อให้ generation เนี้ยรักในตัว universe ซึ่งมีอายุยาวนานถึง เจ็ดสิบเอ็ด ปีให้ได้ การแข่งขันกับตัวเองสำคัญที่สุดค่ะ
คุณแอน
ฉะนั้น ฉะนั้นมันจะเกิดดราม่าอะไรแต่ละประเทศมันเกิดหมดแหละ ไม่มีปัญหา
คุณแอนไม่ติดกับฉายานี้ใช่ไหมคะ
ไม่ติด ไม่มีอะไร แต่จริงๆ คือเพิ่มไปนิดนึงได้ไหมว่า สวยที่สุดด้วย
สวย
โอเค
อ่ะสุดท้ายพี่แอนฝากช่องทางการ
อ่ะสุดท้ายฝากช่องทางการ
ช่องทางการรับชมนะคะ
รับชมด้วย
เอ่อจริงๆแล้วคือเราฉายรู้สึกเอ่อคือเราฉายอย่างนี้ค่ะ เอาใหม่ เราฉายทั้งหมดนะคะ ช่องทางการรับชม คือทั้งหมด สาม การประกวดเลย คือ หนึ่ง ว่าด้วยตั้งแต่ Prelim นะคะ รอบ Prelim กับ National Costume เป็นวันที่ สิบเอ็ด มกราคม เดือนมกราคมปีหน้าแล้วนะคะ คืออีกหนึ่งเดือนที่จะเกิดขึ้นหมายความว่า
สิบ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 เอ็ดสิบเอ็ดอเมริกา
สิบเอ็ด อเมริกา แต่ว่าต้องเป็นเช้าวันที่สิบสองเรา
สิบสองเราเออ
นะฮะแม่ก็จะอยู่ในงานตลอดในฐานะที่เป็นเจ้าของงาน ซึ่งการไปที่นิวออร์ลีนส์เนี่ยไปตั้งแต่ต้นปีละ แล้วก็ทีมงานที่นู่นเนี่ยประมาณหลายร้อยชีวิตมาก ที่ที่เป็นทีมงานของนิวยอร์กเรา แล้วก็คือทีมงานที่ทำงานให้เราทั้งหมดเนี่ย การจองตั๋วคนหลายหมื่นคนมากที่ไปอยู่ที่นิวออร์ลีนส์โรงแรมเต็มหมด
ค่ะ
ตั๋วนี่คือขายจบตอนแรกคิดว่า สี่ วันจบ จริงๆ เอมมี่โทรศัพท์มากับพอลล่าบอกว่า สาม วันจบแล้วคุณแอน ขายหมดเกลี้ยงเลย เป็นหมื่นคนนะ แล้วก็จองโรงแรมก็หมดเกลี้ยง เพราะฉะนั้นก็กราบขอบพระคุณมากค่ะ ในในความกรุณาตรงจุดนี้ ใครที่ไม่ได้ไปดูก็ฉาย ซึ่งซึ่งแม่ก็จะอยู่ในงานตลอดแล้วก็นั่งดู observe ทำความเข้าใจทั้งหมดนะคะ กับนางงามทุกคนที่มาจากทั่วโลก แล้วก็ National Director คือคนที่เป็นเจ้าของเวทีของแต่ละประเทศ ซึ่งหลาย ๆ คนอยู่กับเรามาตั้ง สามสิบ ปีนะ
ค่ะอย่าง
ก็ไม่ไปไหนเลย เพราะฉะนั้นก็ฉายวันที่ สิบสอง ตอนเช้า แล้วก็วันที่ สิบสี่ คือ Final Competition ที่นู่นกลางคืนใช่ไหมคะ ที่นี่ก็เป็นตอนเช้า
ค่ะ สิบห้าฉาก
สิบห้า เช้าทั้งหมดฉายที่ jkn สิบแปด หมดเลย และการฉายที่ jkn สิบแปด ก็จะเป็น Standard นะ เพราะเนื่องจากว่าเราสัมปทานมาจากรัฐบาลก็เป็น Standard แต่ High Def เรามีค่ะ เรามีอีกช่องหนึ่งคือ jkncnbc ก็เป็นตัว High Definition ซึ่งอยู่ใน box ของ AIS Play กับ สาม บี บี ใช่ไหมคะ แล้วก็คือเข้าไปดูได้ เป็นเป็นรูปนกยูงอะนะคะ เป็นเป็นช่องเกี่ยวกับข่าวเศรษฐกิจนะคะลงทุนชัดสวยงามมาก
ครับ
มีอีกช่องทางถัดไปค่ะ คือโซเชียลมีเดีย ของ jkn สิบแปด กับของตัว Miss Universe อยู่แล้วทั้ง YouTube Facebook นะคะ เดี๋ยวก็มีข่าวมาใน ไอ จี ใน TikTok ออกมาเป็นคลิป short อยู่แล้วแล้วก็ Twitter แล้วก็สุดท้ายเนี่ย ก็คือว่าการปิดโรงภาพยนตร์ดูเลย
ค่ะ
ซึ่งจะมีpartner คนไหนบ้าง ขอบคุณมาก ที่ให้เกียรติแล้วมาร่วมมือกันนะคะ ก็มีหลายเจ้าเหมือนกัน แล้วก็ยึดแต่ละหัวเมือง เพราะฉะนั้นคุณสะดวกตรงไหนก็เดี๋ยวมีการประกาศ คุณก็ไปดูที่นั่นได้ค่ะ จะได้มาเป็นจักรวาล member ด้วยกันมาเป็นสาวกจักรวาลด้วยกันเนาะค่ะ
แอนคะขออนุญาตถามเรื่อง
จ้า
รอบอ่าชุดประจำชาติกับรอบ prelim อะค่ะจะเป็น
ค่ะ
ซื้อบัตรหรือว่าเป็นให้ให้ชมฟรี
รู้สึกว่าเป็นซื้อบัตรเหมือนกันเนาะซื้อบัตรเหมือนกันหมดนะ
ทั้งสามรอบเลยใช่ไหมคะ
แล้วแล้วรู้สึกเต็มหมดแล้วใช่ แล้วแล้วเขาก็โชว์ตัวเลขให้ดูหมดเรียบร้อยอุ้ยตายตายมหัศจรรย์มาก ปีนี้ดีมากค่ะ
ค่ะมีโอกาสไหมคะกับ Secret Scene บางทีพี่พี่แอนอาจจะอัปเดตผ่านทาง Twitter ตัวเอง แล้วก็
มี
ให้แฟนๆได้ได้เห็นกัน
ไปไปแม่จะมีแบบว่าอะไรเนี่ย แล้วก็ให้ดูทวิตเตอร์มาแบบนั่งนั่งอยู่
อ่า
เออ ฉันคิดว่า
อ่า
อ่า <laughs> spoil เบา
แม่จะ
บอยเบาๆ
แม่จะแอบจะถ่ายนางงามแต่ละประเทศดูประเทศนี้ลงแบบว่าทวิตเตอร์ตัวเอง
มีมีเพราะทุกคนก็อยากจะเจอแม่อยู่แล้วแล้วเราก็จะมีวันประกวดเออเขาเรียกว่าก่อนประกวดคือเป็นวัน
เออ อ่า พบดำ
town hall นะฮะ
ๆค่ะ
เป็นวันที่เจ้าของ มาเจอกับลูกค้าทุกคนก็คือ National Director ของแต่ละประเทศ ซึ่งก็คือร้อยกว่าประเทศทั่วโลกมานั่งหนึ่งปีเจอกันหนึ่งครั้งก็จะให้สุนทรพจน์ แล้วก็คือพูดคุย welcome ทุกคนเข้าสู่ Universe Family นะคะก็เป็นครอบครัวจักรวาลเดียวกัน ทุกคนทำหน้าที่ดีมากในการส่งตัวแทนนางงามของแต่ละประเทศมา วันนี้ขอบคุณมาก เลี้ยงข้าว นั่งพูดคุย แล้วก็ฟังเราฟังพอล่า ฟังเอมี่ ทั้งทีมงานเลยว่าปีหน้า Direction จะเป็นยังไงนู่นนั่นนี่ มันเป็นการ train ไปในตัว มันเป็นการฟังความคิดเห็นทางธุรกิจไปในตัว เป็นการอัปเดตแต่ละประเทศไปในตัว สนุกมากมากๆนี่จะไปอยู่อเมริกาเกือบเดือนนะเนี่ย
อยากไปด้วยค่ะแม่
แล้วก็แบบไปนิวยอร์กต่อแบบยาวเลยอะ่ะ
ว้าว
แล้วก็แบบไป Good Morning America Ryan Kelly ไปสัมภาษณ์กับ เอ็น บี ซี Universal ไปสัมภาษณ์กับ ซี เอ็น บี ซี ไปสัมภาษณ์กับ เอ บี ซี ไปสัมภาษณ์เยอะมาก ปีนี้คือต้องพูดได้ว่าแม่จะนั่งอยู่กับทางตัวของนางงามจักรวาลด้วย แล้วบางซีนก็จะมีพอล่ามาด้วย แล้วก็คือแน่นอนว่าฉายไปสู่ทั่วโลกค่ะ เพื่อให้เขารู้ว่า เป็นบริษัทอเมริกันแต่ว่าเจ้าของเป็นบริษัทไทย อ่าเป็นคนไทยและเป็นผู้หญิงข้ามเพศด้วยให้มันรู้กันไป
สวย
โอเค
สวยจึง
โอเคโอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
พี่แอนยืนถ่าย
ค่ะ
love you ทุกคนนะจ๊ะ
รูป
see you นะ